สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
ผมอาจารย์กิติเดช ฉายจรุงครับ
ผมจิรวัฒน์ตั้งวันเจริญนะครับ
วันนี้จะมาแนะนำสิ่งที่บอกเลยว่าจะไปเสริมให้ทุกคนนั้นนะฮะมีทักษะทางด้านการตัดต่อวิดีโอ และที่สำคัญวันนี้จุดไคลแม็กซ์ครับคุณจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเลือกใช้ซอฟต์แวร์ และก็อุปกรณ์
อืม
วันนี้มีอะไรมานำเสนอครับอาจารย์
ก็จะตัดต่อวิดีโอผ่านมือถือ
ผ่านมือถือแล้วก็ผ่านเครื่องคอมพิวเตอร์
แล้วก็คอมพิวเตอร์นะครับ โอเค
นะฮะ วันนี้ครับอาจารย์ก้าวมีทีเด็ดเลยจะนำซอฟต์แวร์นะฮะที่มีลูกเล่นเยอะเลยนะฮะแล้วผมก็จะนำซอฟต์แวร์ทางคอมพิวเตอร์เหมือนกันคือ Adobe Premiere Pro แต่แล้วเราพบกับวิธีการตัดต่อกับตัวมือถือก่อนเลย เชิญอาจารย์เลยฮะ
อ่าโอเคครับ ตอนนี้ก็จะเป็นอ่าโปรแกรม KineMaster นะครับ
KineMaster โอ้โหเดี๋ยวจะรบกวนอาจารย์ก้าวเริ่มแนะนำตัว KineMaster ให้กับท่านผู้ชมเลยดีกว่าครับ
อ่าก็เป็นโปรแกรมที่อ่าฮอตฮิตเลยนะครับในการอ่าไลฟ์สดนะฮะหรือว่าอาจจะเป็นการทำคลิปวิดีโอนะครับอ่า
กำลังฮิตเลยกำลังฮิตเลยปัจจุบัน
ฮิตสุดๆนะฮะตอนนี้นะฮะ
ยิ่งเป็นครูบาอาจารย์นะตอนนี้บอกเลยครับหัวข้อนี้เด็ดมากใครจะสอบครูผู้ช่วยนะฮะใครจะไปสอนนักศึกษาออนลงออนไลน์ตัวนี้ครับลองดูฮะ
อ่า อ่า สอนออนไลน์อะไรเงี้ยนะครับ สร้างตัวตนอะไรเงี้ยต้องเจอเจอ
ต้องเจอเลย
KineMaster นะครับ มาดูกันครับอ่า KineMaster นะครับ กระโดดมาเลยนะฮะปึ๊บอ่าสมมติว่าอันนี้ผมทำวิดีโอมาแล้วนะครับ จะมา present เกี่ยวกับ
เครื่องมือ
เครื่องมือนะฮะเครื่องมือต่างๆนะครับ เดี๋ยวขยายนิดนึงนะฮะอ่าโอเคนะครับ อันนี้คือลักษณะของวิดีโออันนี้นะครับทั้ง
หนึ่งแล้วมันทำอะไรได้บ้างเนี่ยดูเครื่องมือมันดูจ๊อกจ๊อกแจ๊กแจ๊กมาแต่นะไม่จ๊อกแจ๊กนะ
อ่า <laughs> เครื่องมือมันก็มีตัวแรกก็คือจะเป็น media ใช่ไหม media นี่จะเป็นเอาไว้สำหรับอะไรครับ ไว้สำหรับเอาวิดีโอเข้ามานะครับโอเคไหมฮะเอาวิดีโอเข้ามานะครับ
อืมเอาวิดีโอเข้ามาใช้งานคือเรามีวัตถุดิบละเรามีวัตถุดิบคือเหมือนกับ
เออ มีมีเรียบร้อยแล้วนะฮะมีเรียบร้อยแล้ว
อ่ามีวิดีโอเราเลือกเข้ามาใช้งาน
อ่าสมมติว่าเป็นวิดีโอตัวนี้นะฮะอ่าวิดีโอตัวนี้นะครับอ่าวิดีโอนะฮะอ่าโอเคแล้วจะมีที่ฮอตที่นี่คือเรื่องของการทำบาร์บนแล้วก็บาร์ล่างนะครับ
เฮ้ยอะไรครับบาบนร่างชุดชั้นในหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่ใช่ครับอ่า
ไม่ใช่โอ้โห
บาร์บนนี้ก็คือตัวนี้ฮะอ่าก็คือหัวข้อ
อ๋อ
content นะ
โอ้ยกำลังฮิตเลยใน Facebook
content นะครับ แล้วก็บาร์ล่างนี่อาจจะเป็นข้อความที่สำคัญหรืออาจจะเป็นคำพูดนะฮะในไฟล์วิดีโอนะฮะ โอเคไหมฮะ
เฮ้ย กำลังฮิตเลยครับเนี่ยหัวข้อนี้
อ่า
ผมบอกเลยครับพลาดไม่ได้นะฮะสำหรับคนที่แบบอยากทำไอ้ presentation บน Facebook คำถามนี้เกิดบ่อยมาก
อ่า วิดีโอวิดีโออ่าทำวิดีโอ
อ่าอยากทำใช่วิดีโอบน Facebook
วิดีโอสอนนะฮะแล้วก็จะมีการใส่ข้อความนะฮะใส่ข้อความ layer อะไรเงี้ยได้นะฮะหลายอย่างนะครับก็สามารถเนี่ยใส่ข้อความใส่ media ใส่เอฟเฟกต์ได้หมดนะครับตัวนี้นะฮะ
โอ้ไม่ธรรมดา
อ่า เนี่ย
media effect ข้อความนะครับ
เออ
overlay
อ่า
มีแต่ชื่อเท่ๆครับอาจารย์
โอ้โห
โอ้โหเยอะแยะ
แล้วก็มีเสียงด้วยนะ เสียงอ่ามีเอฟเฟกต์ด้วยนะ
มีใส่เสียงเอฟเฟกต์ได้ด้วย
เสียง
นะครับ
ไปใส่เพลงก็ได้นะ เพลงนะฮะ
อ่าเดี๋ยวต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับองค์
นะ นี่คือเพลงนะเพลงเพลง
องค์ประกอบที่แท้จริงในการทำวิดีโอมันต้องครบใช่ไหมครับอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่ง
อ่า อืมมีครบ
ภาพเคลื่อนไหวข้อความนะฮะเสียงดึงเร้าอารมณ์พวกนี้
อ่า ใช่ใช่
เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับ มาดูวิธีการตัด
อืม นะฮะ
โชว์เครื่องมือไทม์ไลน์กันนะฮะ ข้างล่างที่ผู้ชมกำลังชมอยู่นะฮะมันคือไทม์ไลน์นะฮะ
อ่า คือเวลานะครับ
ทำ ครับช่วงเวลาของคลิปนะครับที่เราใช้ในการตัดต่อ
เวลาทั้งหมด
เพราะฉะนั้นที่สำคัญที่สุดคือ
อืม
เราต้องเรียนรู้อย่างหนึ่งครับ วินาทีที่ศูนย์ใช่ไหมฮะเนี่ยจะมีตัวเลขวิ่ง
อ่า นี่คือวิดีโอวิ่งนะครับ
คือจุดเริ่มต้นแล้วไหลไปนะฮะอ่านะครับ
อ่า พอถึงอันนี้คือจบจบวิดีโออันหนึ่งนะฮะ เนี่ยจะมีช่องรอยต่อตรงนี้นะฮะ รอยต่อ
รอยต่ออ๋อครับ
รอยต่อสีดำๆเนี่ยฮะรอยต่อก็จะมี อ่า อาจจะปล่อยเฉยๆมันก็จะมีปั๊บๆมาแวบๆนะฮะ
ลักษณะนี้เรียกศัพท์เทคนิคว่า transition
อ่า transition นะฮะเออเราก็
นะครับ การเปลี่ยนฉากที่หนึ่งไปสู่ฉากที่สอง
ใช่ เราก็สามารถอาจจะ อ่า เนี่ยโชว์เครื่องมือนิดนึงนะ เขามีการเปลี่ยนนะฮะ ช่วงเปลี่ยนภาพนะฮะ
อ่าครับช่วงเปลี่ยนภาพ
อ่าช่วงเปลี่ยนภาพ ก็มีเมนูให้เราเลือกช้อปปิ้งเยอะแยะเลยฮะ เนี่ยเห็นไหม
ช้อปปิ้งแสดงว่าเสียเงินใช่ไหมครับเนี่ย
เสียเงินอีกครับบางอันฟรี
แสดงว่า
บางอันก็ไม่ฟรีนะฮะ เออ ถ้าใครเสียรายปีก็จะได้หมดทุกอย่างนะฮะโอเคไหมฮะเออ
ได้หมดเลยฮะ แต่ผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าเอฟเฟกต์พวกนี้สร้างอารมณ์และดึงดึงเร้ามากเพราะฉะนั้นการเสียเงินก็ดีอยู่นะฮะเดี๋ยวลองลองดูนะครับลองดูนะฮะ
นะฮะ ก็ก็ดีฮะอ่า เนี่ยสมมุติว่า เอา เอาตรงนี้แล้วกัน เอา สมมติว่าเอาแวบๆนะฮะ ดีไหม
แวบแวบตีลังกาตีลังกาแวบแวบอย่างเงี้ยฮะ
แวบ <laughs> เนี่ย เนี่ยจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ อ่ะ ปึ๊บปึ๊บน่ายังไงก็ได้
อ่า
มี มีหลายนะ มีแบบไหน เล่นลุกเล่น นี
โหอันนี้เห่มาะมากเลยไปทำแบบแฟชั่นแฟชั่น
โอ้โหเนี่ยเป็นไง เป็นไงโอ้โห เท่ไหม เท่ไหม
อ่า
ไม่ต้องคิดเอง ไม่ต้องคิดเองนะ เหนื่อยเหนื่อย
<laughs> โอ้ดีครับดีดี
<laughs> มีดาวด้วย เออ อะไรเงี้ย
ได้เร็วนะครับอย่างนี้ถือว่าได้เร็วเลย
ไวไว้ในนี้ หรือ อันนี้สำหรับคนที่ต้องการเอา เอาไปใช้เลยนะฮะ ไม่ ไม่ได้อยากสนใจการเขียน การตัดต่อที่มันยุ่งยากมากนะฮะก็ใช้มือถือไปเลยนะครับ
ยุ่งยากอืม ครับเหมาะมากก็เหมาะครับแต่ก็ยังมีเดี๋ยวผมจะแนะนำตัว
อืม
Adobe ต่อ
อืม
Adobe นี่นะฮะเดี๋ยวจะเป็นอีกเรื่องราวหนึ่งนะฮะอ้าว
ครับผม ครับผม
ส่วนอื่นๆเป็นครับอย่าเปลี่ยนอย่าเปลี่ยน
แล้วก็มีเสียง อ่า เปลี่ยนอะไรครับ
อย่าเปลี่ยนส่วนนี้ครับฉันต้องการมีหุ่นแบบนี้
อ่า ฉันต้องการ
ตรงนี้ที่เรียกกันว่าเสื้อในบนเอ้ยไม่ใช่บาบนนะบาบนนะโอ้โหเล่นมุกไม่เล่นเลยเล่นจังเลยนะฮะ
เอ่อ บาบนบาบนนะฮะบาบนอ่าเล่นเล่นเลย เล่นเลย <laughs> อ่า ประมาณนี้ก็เปลี่ยนได้ เปลี่ยนได้เนี่ย ก็ ก็คลิกเข้าไปเฉยๆนะ ก็เปลี่ยนได้เลยเห็นไหม
อ๋อง่ายเลยนะง่ายเลยครับนี่
เออจะเปลี่ยนอะไรก็ได้ อ่า
อืม
เพิ่มอะไรก็ได้ลงไปในนี้ฮะ ก็เขียนไปนะครับ อืม เขียนไหมครับก็เพิ่มเข้าไปนะฮะ
โอเคครับ
ก็ได้เปลี่ยนฟอนต์ก็ได้
อ่าทีนี้
อะไรก็ได้หมดอ่า
เปลี่ยนฟอนต์ก็ได้ได้หมดเลยนะฮะเพิ่มเสียงเพิ่มอะไรได้หมด
เปลี่ยนสีก็ได้เออได้หมด สบายอยู่นะฮะ
อ่า
เป็นโปรแกรมที่สะดวกสบายมาก
สะดวกครับแต่ที่ผมบอกเลยว่าผมก็มีประสบการณ์ในด้านการทำสื่อวิดีโอมานานพอสมควรนะฮะแต่นะครับมาเจอตัวนี้ก็น่าสนใจเลยนะฮะ Premiere Pro นี่ถือแม้ว่าจะเป็นซอฟต์แวร์ที่ดีเลยครับพูดง่ายว่าดีคือจบ
นะฮะ อ่า อ่า
นะครับแต่การศึกษา Premiere Pro นั้นต้องใช้ ความอดทนรูปแบบและการศึกษาที่แบบจริงจังหน่อยแล้วกันนะฮะคุณจะได้หลายๆอย่างที่ออกมาแตกต่างกันอยู่
อืม
ทีนี้ครับตัวสำคัญเลยคือไฟล์ที่ออกมาใช้งานครับที่เขาเรียกกันว่าการ
อ่า
export video movie หรือบางนะครับศัพท์เทคนิคก็เช่นพวกการ render การ export นะฮะเป็นยังไงครับท่าน
เอ่อการ Export นี่ ก็ทำได้ฮะก็คือจิ้มแค่ไอ้มุมด้านขวาเห็นไหม
อ่ามุมด้านขวาจิ้มจิ้มเข้าไปมุมด้านขวาตรงนี้
อ่าจิ้มจิ้มไป จิ้มไปนะฮะ
นี่ครับ export ไปแล้ว
มีวิดีโอเนี่ยสองอันนะฮะ อ่าวิดีโอแรกเนี่ยจะเป็นไฟล์อ่าเขาเรียกว่าอะไร
ต้นฉบับ
เป็นต้นฉบับนะฮะประมาณห้าวินาทีเองนะฮะ
วัตถุดิบอ๋อ ครับแต่เราเอามาใช้แล้วเรา
ห้าวินาที
export มาดูตัวตัว export นี้
อ่า export สมมติว่าเอา export เป็นใช้โปรแกรมอีกอันหนึ่ง ห้าเคนะฮะ
โอเค อันนี้ต้นฉบับครับ
นี่ต้นฉบับนะฮะ นี่ต้นฉบับ ขยายได้ไหมเอาหายไปแล้ว
ถอดไปถอด
อ่าต่อไปอีกอันหนึ่งนะครับก็จะเป็นอ่า แบบที่ export มาแล้วนะเมื่อกี้ที่โปรแกรมเมื่อกี้นะครับก็
อ่าครับ โอ้นี่เหรอครับอาจารย์ไฟล์ export ที่ออกมาแล้ว
อืมครับผม
ทางขวามือนี่คือต้นฉบับ
ต้นฉบับประมาณห้าวินาที
นะครับ อ๋อมันก็มีความแตกต่างนิดนึงนะฮะแต่ไฟล์ที่ออกมาดูดีมากเลยนะครับอันนี้ไซส์ที่ออกมาคืออ่า
อืม
เจ็ดร้อยยี่สิบ พีใช่ไหมครับแต่ผมดูรายละเอียดแล้วนะฮะรายละเอียดของไฟล์ต้นฉบับจะอยู่ที่ประมาณสองร้อยนะครับอ่า
ครับ
สี่สิบ พี นะครับมีขนาดที่เล็กกว่าไฟล์ Export ออกมา ตรงนี้ที่ผมจะอธิบายก็คือนะฮะคุณสมบัติของภาพวิดีโอนี่นะครับเปิดเดี๋ยวเปิดอาจารย์รบกวนอาจารย์ช่วยเปิดดูคุณสมบัติของตัววิดีโอต้นฉบับหน่อย
ให้ดูไหมให้ดูไหม
อ่าเดี๋ยวมาดูรายละเอียดนะครับเดี๋ยวอยากให้ทุกคนดูรายละเอียดนะฮะ ที่สำคัญที่สุดเลยสำหรับคนที่ตัดต่อวิดีโอนะ เดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเติมให้ฟังนิดนึงนะฮะเกี่ยวกับคุณสมบัติของความละเอียดของภาพนะครับและคุณสมบัติของขนาด ไฟล์วิดีโอที่นำมาใช้สังเกตนะฮะรายละเอียดถ้าหากว่าเป็นไฟล์ต้นฉบับนะครับตอนนี้นะฮะอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นี่โดยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นขนาดของภาพที่มีความยาวอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ พิกเซล คูณ เจ็ดร้อยยี่สิบ พิกเซลนะฮะทีเนี้ยต้นฉบับสังเกตดูเลยฮะถ้าจากบนหน้าจอเนี่ยต้นฉบับจะเล็กๆนิดเดียวนะ อาจารย์จิรวัฒน์ได้นำมาตัดต่อครับผ่านทางโปรแกรมทางมือถือชื่ออะไรนะครับอาจารย์โปรแกรมตัวนี้
นะ KineMaster นะฮะ
KineMaster ได้ภาพที่ออกมาสังเกตดูไหมฮะใหญ่กว่านะครับแต่คุณสมบัติยังโอเคเลยนะฮะ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ
ยังเท่าเดิม
พี
อืม
นะฮะยังเท่าเดิมนะครับซึ่งนะครับจุดที่สำคัญตรงนี้ที่ผมอยากจะบอกก็คือนะครับโปรแกรมที่เราจะเลือกใช้ควรที่จะ Export ออกมาแล้วนะครับไม่ได้สูญเสียรายละเอียดมากจนเกินไปสูญเสียยังไงสังเกตจากต้นฉบับครับความคมชัดของภาพจะยังคงมีอยู่เห็นไหมฮะเงาต่างๆลายจักระลงจักระแล้ขนหน้าอกอ่ะพอมาฝั่งนี้ปั๊บบางอย่างอาจจะหายไป
น่า อ้าว นมหายเลย
อ่าเดี๋ยวจะลอง play ต้น play ตัวไอ้ movie ไว้ดูครับ export ออกมาอ่า ตึ๊ดตึ๊ดอ่าเห็นไหมครับ สังเกตดูครับอาจารย์ลอง pause ไว้หน่อยฮะนี่ครับ สังเกตดูว่าบางส่วนมันจะหายไป
อืม
เพราะผมบอกเลยว่าการ Export Video Render มาแต่ละครั้งรายละเอียดจะหายไปเรื่อยๆฮะถ้าคุณส่งไฟล์นี้ให้เพื่อนให้ฝูงให้ญาติพี่น้องตัดต่อต่อไปเรื่อยๆหัวนมหายไปเลยนะครับอนาคตเนี่ย
อ้าว
<laughs> ไม่ใช่นะฮะสังเกตดูจากลายเส้นจะหายไปนะฮะเพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่ปัญหานะฮะเพราะว่าวันนี้ผมจะมีตัวที่เป็นตัวที่อยากแนะนำตัวหนึ่งคือตัว Adobe Premiere Pro ที่จะช่วยให้คุณเลือกคุณสมบัติของภาพ แล้วก็จัดการงานได้อีกเยอะเลยนะฮะโอเค
อ่าก็ประมาณนี้แหละ
นี่คือจุดแนะนำนะครับ แต่ออกมาดูดีมากครับอาจารย์ซอฟต์แวร์ตัวนี้
อ่า
Facebook กำลังอยากได้เลย
ง่าย
อ่านะครับ แต่ถ้าอยากได้ตัวที่นะครับใช้งานได้เลยไม่มีโลโก้ลิขสิทธิ์
หนึ่งเสียเงินหน่อยนะฮะ
นะครับลองไปค้นหาดูครับแล้วคงราคานะฮะโอเคครับผมขอบคุณอาจารย์จิรวัฒน์มากเลยครับสำหรับการแนะนำตัวซอฟต์แวร์
ครับผม
KineMaster อ่าเดี๋ยวต่อไปครับเดี๋ยวมาพบกับผมอ่ากลับมาพบกับเรากันต่อครับสองคนครับในหัวข้อต่อไปนะฮะก็คือการแนะนำ Adobe Premiere Pro นะฮะเดี๋ยววันนี้จะมาสู้กับ KineMaster นะฮะโอ้โห ดูโปรแกรมอาจารย์จิรวัตรแล้วรู้สึกเลยว่าโอ้เสียวๆอยู่นะอ่านะครับหน้าจอแรกเลยนะฮะที่เราเห็นในตอนนี้ก็คือหลังจากที่เรากดตัวไอคอน Premiere Pro ขึ้นมาแล้วนะฮะจะขึ้นหน้าจอนี้เลย Premiere Pro เป็นโปรแกรมตัดต่อวิดีโอที่ผมบอกคำนี้เลยว่าตรงนี้เลยว่าจบครับ จบคือถ้าเป็นตัวนี้ตัวเดียวนะฮะผมว่าคุณใช้จนอีก ยี่สิบ ปีครับ ถ้าบริษัทไม่เจ๊งแต่ผมว่าโอกาสเจ๊งเพราะอยู่กับผมมาเป็น
ว้าวว้าวว้าว
สิบ ปีละ
อืม
หน้าจอที่สำคัญนะฮะเริ่มต้นเลยนะฮะเราสามารถเลือกคุณสมบัติได้ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของการ capture อ่าอย่างเครื่องอาจารย์จิรวัฒน์นี่นะครับ Mac Book โอ้โห ปี สองพันสิบหก ด้วยตัวนี้แพงแพงนะฮะ
อ่า อ่า
นะฮะ
ครบครบ
แล้วก็เลือกที่อยู่ของไฟล์ได้ครับที่อยู่ของไฟล์จะเก็บไว้ที่ไหนนะฮะไม่สนใจครับตรงนี้ง่ายๆนะฮะพอนะครับอ่า
อ่าชุชอ่า
โอเค นะครับเราเลือกที่อยู่ได้ชุดไม่ใช่ชุดบาสอย่างนั้นนะชุด
ชุดชุดเหมือนชุดบัสไหม อ๋อ
อ่านะครับโอเคขอเป็น sample ครับ
โอเคโอเค
sample นะครับโอเค
โอเคมาผมว่า Premiere Pro มันดูแบบอลังการมากเลยนะเนี่ยโอ้โหเมนูมากเลย
จริงๆครับพอพูดถึงคำว่า Premiere Pro ปั๊บคนหลายคนส่ายหัวนะครับ
ว้าว
แต่วันนี้ครับอยากให้ทุกคนดูให้จบครับ
อ่า
Premiere Pro นั้นเป็นอะไรที่บอกว่าน่ารักน่าสดใสน่าอยู่กับเราตลอดไปฮะ
อื
อ่า
ม
เริ่มต้นเลยครับหน้าจออาจจะมีเครื่องมือที่บอกว่าหลากหลายจริงๆ แต่ที่สำคัญนะฮะ
อ๋อเยอะมาก
ผมอยากจะบอกเลยว่าเราสร้างให้เป็น timeline group ได้ ซึ่งผมทำไว้ละกดปั๊บเป็นไทม์ไลน์ของผมเลยมีให้เลือกครับ ข้างบนจะเป็นแบบ
อืม
learning ครับสำหรับคนเริ่มต้นนะฮะสำหรับคนที่แบบนะครับอ่าเก่งขึ้นมาหน่อยคัดอ่ามี editing ด้วยนะฮะมีหลาย ๆ รูปแบบผมเคยสร้างไว้แล้วครับนี่ to go go นะฮะสไตล์ผม
อ่าโอเค
จะไม่มีอะไรมากครับ ก็จะมีพวกนะฮะโปรเจกต์นะครับที่เก็บโปรเจกต์ ที่เก็บโปรเจกต์ที่เก็บโปรเจกต์คืออะไร เราจะเอาวิดีโอเข้ามาฮะที่เก็บวิดีโอ import เข้ามาเลย
Import ไปเลย
เดี๋ยวเราจะมาดูครับตะกี้อาจารย์จิตวัฒน์แนะนำไปแล้ว วิธีการเอาวิดีโอมาใช้งานของผมนะครับ ก็จะเอามาใช้เหมือนกันเดี๋ยวมาดูปึ๊บปึ๊บอ่าห้าวินะฮะตัวเดียวกันเลย
ห้าวิ อ่าอันนี้แหละอ่า
import เข้ามานะครับ ทีเนี้ยนะครับ Premiere Pro นะครับ มันจะต้องเข้าใจอย่างหนึ่งคือหลักการตัดต่อจะต้องมี sequence ฮะ sequence คือเรื่องราว เราสามารถ new sequence ขึ้นมาได้นะฮะ ส่วนกระบวนการใช้งานเดี๋ยวไปดูอีกคลิปหนึ่งของผมนะฮะ
อืม
มันจะมีคลิปการสอน ตรงนี้จะมาเปรียบเทียบแล้วมาสู้กับ KineMaster
อืมมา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 
นะครับ นี่ครับหน้าจอตรงนี้อยากจะอธิบายให้ฟังนิดหนึ่ง เวลาที่เรา new new sequence ขึ้นมา เราจะเป็นการสร้างเรื่องราว มันมีให้เลือกแบบโอ้โห ครบวงจรนะฮะ กล้องทุกรุ่นบนโลกนะฮะนะครับ อย่างบ้านเราครับ เราใช้เทคโนโลยีในการดูทีวีบ้านเราคือ cloud ถ้าใครที่มีไฟล์ไม่ได้คิดอะไรมากพูดง่ายๆคืออยากออกทีวีนะครับ
อืม
เลือกพวกนี้ได้เลยครับ เป็น wide screen สี่สิบแปด เค ได้นะฮะ แต่ทุกวันนี้ทีวีเราใหญ่ครับ หน้าจอใหญ่จึงต้องเลือกเป็นพวกนี้ฮะ เอช ดี วี อย่างนี้เลยฮะ แล้วจะมีกล้อง RED ด้วยนะครับ นะครับ อยู่บ้านผมเนี่ยใช้สลับบินดูไอ้พวกแมลงที่กินกินตามข้าวครับ ใช้เครื่องบินพวกนี้บินแล้วก็ติดกล้อง
อ๋อ
RED กล้องตัวละล้านนะครับอันนี้ล้อเล่นนะฮะ
อ่าอ่าต่อต่อ
โอเคนะครับ ที่สำคัญครับตรงนี้เราจะต้องรู้อย่างหนึ่งคือเราจะไปใช้ประโยชน์อะไร ถ้าหากว่าเป็นพวก เอช ดี วี นะฮะ มันจะมีให้เลือกเต็มหมดเลย อย่างเมื่อสักครู่เราจะเอาไฟล์วิดีโอขนาด หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ มาใช้งานนะฮะ
อืม
มันก็คือ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี
อ่าเจ็ดร้อยยี่สิบ
เพราะฉะนั้นเจ็ดร้อยยี่สิบ พี มันจะมีให้เลือกอีกนะครับ frame rate ครับ
อ่า
อยากอธิบายตรงนี้ให้ฟัง frame rate เยอะมาก
มีหลายอันเลย
ก่อนจะใช้ก่อนจะเลือกเรียนรู้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเราก็ไปดูอ่า
มีเท่าไหร่บ้างมี ยี่สิบสี่นะยี่สิบห้ามีสามสิบเอาไหนดี
มีครับ ใช่ฮะ frame rate ต้องบอกก่อนว่าบ้านเรานี่ทีวีที่เราใช้ดูกันนะ มันคือ PAL มีขนาดอยู่ที่ไม่เกิน ยี่สิบห้า frame rate
อ๋องั้นเอายี่สิบห้าเลยไหม
แต่อาจารย์จะไปใช้ที่ไหนนะครับ จะไปฉายที่ไหนล่ะ
ใช้ใน Facebook Facebook
Facebook Facebook ไม่ใช่ทีวีนะ Facebook เป็นเทคโนโลยีเบราว์เซอร์ใช่ไหมฮะ
เอออ๋อ
YouTube ก็วิ่งผ่านเบราว์เซอร์ ต้องแยกอีกนะฮะตรงนี้โอ้โหทฤษฎีเพียบเลยอะนะฮะอ่าไม่ต้องมาเยอะ
เอาเท่าไหร่ดีเอาเท่าไหร่ดี อ่าไม่ต้องเอาเยอะหรอกเอาเอาเอา Facebook แล้วกันเอาเท่าไหร่ดี
ถ้าไปเอา Facebook คุณเลือกให้เยอะที่สุดไปเลย
อ่าสามสิบนะ
อ่าสามสิบไปเลยแต่อย่าลืมนะครับถ้าคุณคิดว่าคุณจะไปฉายผ่านทีวี
โอเค จำไว้นะ
ต้องเลือกเป็น
อ่า
PAL ยี่สิบห้า frame rate เพราะบ้านเราเป็นอย่างนั้น
โอเคทีวีอยู่นี้ไม่ค่อยก็ดูแล้ว
แต่ทีวีเริ่มเริ่มไม่ค่อยดูกันแล้วครับตอนนี้
ดูในมือถืออย่างเดียวนะอ่า
โอเค ตรงนี้ต้นฉบับเราเอามาคือ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี วิดีโอนะฮะเราก็ต้องเลือกเป็น
อ่าโอเค
เอช ดี วี เจ็ดร้อยยี่สิบ พี
โอเคตรงนี้นะฮะ
Wide Screen สี่สิบแปด เค เลยหยุดไปเลยนะฮะ ไม่ได้ใช้เลยครับเทคโนโลยีอ้าวไม่เอาละเปลี่ยนมาเป็นเป็น
อ่าไม่เอาไม่เอาอ่าธรรมดาธรรมดา
อ่า นะครับ เอช ดี วี
โอเคจัดไปเลย
เฮ้ยลืมดูอย่างหนึ่งนะครับ คุณสมบัติของวิดีโออย่าลืมนะครับถ้าคุณ
นะ
มีต้นฉบับไม่ถึง สามสิบ frame rate
อืม
มันจะกระตุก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 นะฮะ
อ่า
นะครับ ตรงนี้แต่เลือกเลือกก่อนเลย
แก้ไงคราวนี้
เลือกไปก่อนครับ เอาเลยครับ อยากได้ขนาดดี พูดง่ายคืออยากได้คุณสมบัติดีๆอ่ะ Premiere ทำได้หมดครับ วิธีการแปลงวิธีการใช้งานไปเลยฮะ
อ่าไปเลย จัดมา
โอเค ได้ sequence แล้ว
Copy ได้ไหม Copy ได้ไหม
Copy ยังไงครับ
เมื่อกี้ผมทำอันนี้ห้าวิใช่ไหมเอาสามครั้งเป็นสิบห้า
อ๋อ ได้
ไหนไหนทำยังไง
พูดง่ายคืออยากจะเอาวิดีโอเดิมวิ่งไปวิ่งมาวิ่งมา
กระดึบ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 
ทำเพื่ออะไรครับเนี่ย แต่ได้ครับ
ทำให้มันเยอะขึ้น
อ่า นี่ครับ เราลากมาเลยครับวิธีการครับ
เฮ้ย
เมื่อสักครู่เนี้ย อาจารย์เจว่าเอา Export เข้ามาดึงก็คือมาใช้เลย
อ่า export
แต่ผมดึงครับผมชี้เอาเมาส์ชี้หน้าครับ
อ่ามาชี้อ่าล่างเฮ้ย
ลากมันลงมาครับอ่า ข้างล่างเป็นไทม์ไลน์ครับเหมือนกันครับ
ว้าว
แล้วมันจะถามอีกครับ เอ๊ไซส์ที่เอามาให้เนี่ย มันไม่ตรงนะ
อืม
คุณต้องการจะปรับไหมปรับครับให้วิดีโอให้ซอฟต์แวร์ปรับให้เลย
อืมอืมอืม
นะฮะ โอ้ยมาโทษทีครับตะกี้ให้ให้เราปรับกันเองก็ได้เงี้ยแล้วก็ดึงได้นะฮะ
อ๋อดึงนะ
เราโยกขยาย เพราะว่าไฟล์วิดีโอที่ออกมานั้นมีขนาดเล็กครับ ต้นฉบับตรงนี้นะครับ ผมว่าน่าจะไม่ถึง เจ็ดร้อยยี่สิบ พี แน่เลยนะฮะ เพราะว่าอะไรครับ เราเลือกพื้นที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พอวิดีโอมาวาง อันแกะอาทิตย์เดียวเท่านี้ ไม่ใช่แล้วครับ คุณสมบัติที่มันโชว์มานี่นะฮะ มันมันไม่ถึงนะฮะ
ต้องขยายไหม
ต้องขยายครับ
ขยายนะเออ
ปัญหาเลยนะครับท่านผู้ชม ถ้าคุณมีไฟล์ขนาดเล็ก แล้วคุณจะมาทำให้มันใหญ่ เพื่อจะไปใช้งานนี่
อืมอืม
ดึงขยายแบบเนี้ยที่ผมใช้เนี่ยนะฮะ บน Premiere เท่านั้นนะครับที่ดึงได้ครับ แต่ ภาพที่คุณได้จะ drop ครับแตกเลยครับหน้าบางที
อืม อ๋อ
แตกเลยพิกเซล แต่เรามาดูกัน Premiere แก้ได้อีกครับตรงนี้ จะแตกจะลายยังไง
อืม
Premiere ทำได้อีกนะฮะนี่ข้อดี Premiere เลยอ่าเดี๋ยวมาดูครับ ทีเนี้ยเดี๋ยวผมจะปรับหน้าจอแสดงผลทั้งฝั่งขวามือตรงนี้แสดงผลนะครับผมปรับเป็นแบบ flip ครับเต็มหน้าจอ ถ้าสังเกตตรงนี้อาจจะมองไม่เห็นลายแตก เดี๋ยวผม Export ให้ดูเบาๆสักหนึ่งช็อตนะฮะนี่ครับ มันสามารถใช้เมนู Export Media ออกมาได้เลย
อ่า
อ่าเพื่ออะไรครับ ก่อนจะตัดต่อดูกันก่อนดีกว่าว่าไฟล์วิดีโอนั้นใช้ได้หรือเปล่า นะฮะเดี๋ยวผมเอาสั้นๆเอาสั้นๆไม่ต้องเอายาวกำหนดช่วงเวลา Export ได้ด้วยนะฮะ
แค่ห้าวิ
กำหนดช่วงเวลา Export ได้ด้วยนะครับ
ก็ดูนะ
อันนี้ ห้า วินาทีนะโอเค
อ่าห้าวินาทีได้อยู่
มันไม่ให้ย่อแล้วครับ มันได้ต่ำสุดคืออยู่ที่สี่วิอ่ามันเลยไม่ให้ย่อแล้ว
เต็มที่นะ
เราก็เซฟกันเลยครับ ที่สำคัญครับ อยากให้ทุกคนเรียนรู้เนื้อหาตรงนี้มากนะฮะ เดี๋ยวไงไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมในคลิปของคลิปของครูจอร์จ
อ่า
อาร์ ที ยู นะครับ แล้วก็ติดตามช่องอาจารย์ก้าวด้วยนะครับ มีหลายช่องเลย
อ่าโอเคโอเค
นะฮะ ปั๊บมาดูครับนี่คือ
H dot
เอช สองหกสี่
สองหกสี่นะฮะ
มันเป็นเทคโนโลยีครับเทคโนโลยีทางด้านนี้โดยเฉพาะ
ละเอียดสุดนะ อ่า ครับ
มันมีเทคโนโลยี สองหกสี่ Blu-ray นะครับ เอ็ม พี อี จี โฟร์ เมื่อก่อนเราใช้กันนะฮะ เอ็ม พี อี จีโฟร์ใช่ไหมฮะ
อืมอืม
ได้สูงสุดก็ประมาณ
ใช่ใช่
ก็แบบเดี๋ยวนี้เทคโนโลยี เอช สองหกสี่ มันรันได้ภาพขนาดแบบฉายอยู่บนจาน แอล ซี ดี ครับแอล
อืมเอาเลยครับเอาเลยอ่า
ซี ดีข้างทาง นะฮะ ไม่ต้องอธิบายเยอะนะครับ
เอาเลย
ไปต่อเลย
อธิบาย
อ่า เลือกกันเลยครับ เอาตัวนี้ละกัน Desktop ครับ
เดี๋ยวตอบนะฮะสี่เป็นหนึ่งนะ
Sequence หนึ่งครับ โอ้โห ไฟล์นี้ Export ครับปุ๊บ
คือ
อ่า โอ้โห เครื่องบอกเลยว่า Mac Book สองพันหก แรงมากครับ
เร็วมากโอ
แรงมากเลยนะ
้
ป๊าบเข้าไปครับ
ไหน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 นี่ฮะ
Sequence หนึ่งนี่ครับข้างล่างครับ
เป็นหนึ่งอยู่ล่างมาดูที่ให้ผู้ชมดู
ทีนี้มารันดูนะครับ
โอ้
อ่า ตรงนี้คือไฟล์ที่นำเอาไซส์วิดีโอขนาดเล็กนะฮะ มาขยายให้ใหญ่ขึ้น Premiere Pro จะมีกระบวนการในการเกลี่ยพิกเซลนะครับ
อืม
ให้ภาพยังคงคุณภาพไว้อยู่ เพราะนั้นไม่ต้องลำบากครับในเรื่องของการนำวิดีโอเล็กใหญ่มา มันจะช่วยให้มากที่สุด แต่ไม่ได้ถึงขนาดเอาไซส์ขนาดเล็กๆ มาใหญ่บนหน้าจอขนาดมโหฬารเลยก็จะมีปัญหาอยู่นะฮะ อ่าเดี๋ยวกลับมา Premiere เหมือนเดิม นะฮะ ตัวต่อไปครับที่ท่านอาจารย์จะมาถามว่าวน loop ได้ไหมจะ loop ไปหลายรอบได้ฮะเราก็เอาวิดีโอเนี่ยลากลงมาเลยครับแม่
อ๋อ
ลากมาวางไว้เลยครับข้างล่างตรงนี้เป็นไทม์ไลน์เราก็
เจ๋ง
run แต่มันมีช่วงห่างเห็นไหมฮะ
อ่าอ่า
เราต้องเข้าใจไทม์ไลน์ตรงไหนที่ว่างครับเราคลิกขวาครับอ่าคลิกขวาไปเลยครับ
โอ้คีรัสใช่ไหมเนี่ย
ใช่ฮะ
คีรัส
นะฮะ แล้วก็ ripple ครับปั๊บ
ตุ้มนะ
ว้าไม่ว่าจะอยู่ห่างกันแค่ไหน ripple ก็กลับมาใกล้ชิดกันนะ
เจ๋ง อ่าอ่าโอเค
ทีเนี้ย นะครับบางทีมองไม่เห็นโอ้โหวินาทีเล็กมากเราขยายไทม์ไลน์ได้ครับ
โอ้โห
ฮึดมองเป็นเสี้ยววินาทีฮะตัดทีละเป็นเสี้ยววิฮะมันตัดได้ขนาดนั้น
ใครจะไปติดตามช่องเลยนะ
ตรงนี้สำคัญมากเลยน่าติดตามมากเลยนะฮะแล้วผมจะสอนอีกเยอะฮะแต่เดี๋ยวค่อยดูคลิปอื่นนะฮะคลิปนี้มาสู้กับอาจารย์จิรวัฒน์ก่อน transition ครับ transition นะฮะ transition ตรงนี้ก็คือในส่วนของ video effect นะฮะ เอาเครื่องมือมาใช้หน่อยอ่า effect control นะครับ effect control นะครับอ๋อเปิดมาใช้งานละ effect อ่านี่ครับ effect นะครับ
นี่มีเอฟเฟกต์ในตัวไหมเนี่ย
เป็น effect ในตัวเลยครับ
อ๋อ
นี่ครับมีเพียบเลยครับ effect
มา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 จัดมาเลย
บน Premiere Pro จะมีทั้ง Audio Effect Video Effect Video โอ้โหเพียบมหาศาล
เยอะมากเยอะมาก
เอา Transition ก่อนนะฮะ อย่างที่ผมพูดไป
อืมธรรมดาก่อนแล้วกันเอาเอา
Transition นะครับ เราจะทำแบบ fade สวยๆ slow motion แบบเนียนๆนะ
อ่า
อ่า โอเคครับ ลองดูนะฮะ ปืดนะ fade เพราะว่าต้นฉบับมันเล็กไงฮะ
อ้าวตัวเล็กลง
อ่าต้นฉบับมันเล็ก
อ๋อ
ปื
ต้องขยายไหม
ด อ่า อย่างเงี้ยฮะ ถ้าเราอยากให้มันวิดีโอตัวนี้ใหญ่ขึ้น เราก็มาปรับต่างหากครับมาปรับ
อ่าอ่า
มันจะมีเขาเรียกว่า Effect Control Effect Control จะช่วยให้เราสามารถที่จะเคลื่อนย้ายครับ move ไปซ้าย อ่า แล้วคลิปต่อไปครับ จะให้มันมา move มาอยู่ทางขวาด้านล่าง
นะ
อ่า แล้วจะใส่ข้อความ
สวยละสวยละ
title แบบของอาจารย์ครับ ผมใส่ได้รอบทิศเลย ไม่ใช่บาร์บนบาร์ล่างนะครับทีนี้ Premiere Pro ทำได้ทั้งบาร์บนบาร์ล่างบาร์ใสบาร์ลูกไม้โอ้ย อันนี้ยังทำมาเยอะ
มาเลยฮะทุกอย่างฮะโอเค
อ่าทำได้ทุกอย่างเลย อ่า
เอาเอาเอา
นะครับ
ยืดหยุ่นได้
มันตรงนี้ผมจึงไม่ขอแนะนำเรื่องบาร์บนบาร์ล่างนะฮะ เดี๋ยวเราจะใส่ข้อความได้หมดเลย
อืมอืม
อ่ะอย่างเช่น อ้าวผมใส่ title ให้หน่อย วิธีการใส่ title นะฮะ
ชื่ออะไรชื่อชื่อชื่อ
เราจะ new ขึ้นมาอันหนึ่งครับ เพราะว่าในการตัดต่อวิดีโอหรือว่าการทำงานทุกอย่างให้มองพยายามมองเป็น object มองเป็นชิ้นส่วน เช่น ผมจะใส่ legacy title ครับ
มันคืออะไรเนี่ย
โหชื่อแต่ละชื่อมันจะชื่อเท่ๆ เพราะนั้นนักเรียนนักศึกษาที่กำลังฟังคลิปอยู่นะฮะไอ้ไอ้พวกคำศัพท์นี่ ผมบอกแล้วชีวิตผมจำแทบไม่ได้ครับอาจารย์มีวิธีแนะนำการจำไหมครับ
อ่า อ่า
ผมจึงขอแนะนำว่าไม่ต้องจำครับจำแล้วปวดหัวระเบิดครับ
ก็ ท่องบ่อยๆจะจำได้เอง
อาศัย อาศัยสังเกตเอาแล้วกันครับ อ่า เช่น title เอาอะไรดี welcome อ่า ตั้งชื่อมันก่อนฮะ อ่า
อืม
welcome โอเคมันจะได้พื้นที่มาครับ มันจะเป็นเครื่องมือลอยขึ้นมาเลยครับ นี่ครับ ใส่ข้อความครับ
อืม
ลงไปครับ ฉันอยากมีหุ่นแบบนี้ อ่า ไม่เอาดีกว่า ฉันว่าเอาเป็นคำว่า welcome แล้วกัน
โอเค
อ่า อ่าอย่างนี้ครับใส่ข้อความลงไปปรับแต่งสีสันแบบเขาเรียกว่าอะไรครับ
ตัว C ชิป
ตัวต่อตัวแบบจุดต่อจุดเนื้อหาอ่าเขาเรียกอะไร object ต่อ object สีแดงอ่า
อ่าโอ้โหมีปรับสีได้ด้วยว้าวเฮ้ยผมปรับไม่ได้ว่ะทำไงวะเนี่ย
อ๋อ เออข้อความปรับไม่ได้เลือกแล้วเลือกเลยใช่ไหมฮะ
ผมต้องเลือก <laughs> ทีละช็อต
นี่เห็นไหมได้สี
โอ้โห
อ่าแดงเขียวเหลืองทำไฟแดงไปเลยก็ได้ครับเดี๋ยวทำไฟแดงไฟเขียวเขียวตรงนี้เลยก็ได้อ่าอย่างเงี้ย
อ๋อ เจ๋ง
อ่าครับตัวเล็กตัวใหญ่ได้นะฮะเช่นตัว O ตรงนี้ผมอยากให้มันใหญ่
งานละเอียดนี่งานละเอียดเนี่ย
ว้าบอ่าใหญ่กว่าชาวบ้านหน่อยอ่า
โอ้ ผมนี่ต้องเสมอกันเนี่ย
โอเคปิด ปิดไปแล้วครับทีนี้เราจะได้ครับนี่เป็น object ไว้เลยครับ
อ๋อ
ลากมันลงมาครับอ่าเป็นชิ้นส่วนชิ้นส่วนหนึ่งอ่ามาวางไว้เลยนี่คืออันนี้ผมเรียกมันเป็นอะไรดีเป็นอ่าบาร์ข้อความเข้า
อ่านี่คือบาร์บนใช่ไหม ข้อความทั้งหมด อ่าครับ
เวลาวิ่งมาจะวิ่งอย่างนี้ฮะ ปื๊ดผ่านวินาทีไปแฟบนะ นะครับเข้าสู่วิดีโอเนื้อหาเราก็เอาอะไรไปขั้นมันหน่อย เราจะเอา transition ไปขั้น เช่นผมจะเอาแบบสวยงามแบบตีลังกาไป
อ๋อโหดๆนะโหดๆนะอ่าโหดๆสิ
โหดๆเลยฮะ อ่าเข้าเรื่องนะทีนี้ปั๊บมาแล้วก็ welcome welcome แบบแล้วก็พอ welcome ปั๊บให้เป็นวิดีโออันนี้เข้ามา
อ่า
อ่าใส่เป็นสีแบบ อืม
วี
เดี๋ยวลากลงมาอยู่ด้วยกันเลยดีกว่านะฮะเนี่ยตอนนี้คือผมจะให้วิดีโอ transition มันต่อกัน
อ่า
ครับครับมันจะฟ้องนะครับอ่าลักษณะนี้คือการฟ้องที่บอกว่าถ้าเห็นหน้าจออย่างนี้ไม่เป็นไรครับอันนี้เดี๋ยวแก้ได้มันจะบอกว่า จี พี ยู เนี่ยหรือ Graphic User Interface เครื่องนี้ไม่รองรับการแสดงผล
เอาสวยแล้วทำไงเนี่ย
ข้อหนึ่งคือไม่เป็นไรครับตรงนี้มันเป็นเนื้อหาที่เจอกันบ่อยเราแก้ได้แต่วิธีการแก้เดี๋ยวค่อยไปดูคลิปหนึ่ง
เออเออ โอเคโอเค
นะครับเพราะว่านะครับ อ่าการ์ดจอไม่ได้เปิดใช้งานครับนะไม่เป็นไรครับ
อ๋อ โอเคโอเค
ตอนนี้ไม่ได้เปิดใช้งานเดี๋ยวเอาแบบ
อ่าไม่เคยใช้ไม่เคยใช้โปรแกรมนี้
เอฟเฟกต์ธรรมดาไม่เคยใช้นะฮะ เป็นธรรมดาครับธรรมดาครับเอฟเฟกต์ธรรมดาเมื่อสักครู่เอฟเฟกต์เป็นเอฟเฟกต์แบบตัวใหม่ของ Adobe นะฮะ
อ่า
มันสวยงามมันเจ๋งนะฮะ ส่วน Adobe นั้นนะฮะการใช้งานจริงๆนะครับถ้าเราเลือกใช้งานซื้อลิขสิทธิ์เลยฮะ เจ็ดพัน กว่าบาทต่อปีฮะต่อปีนะฮะนะครับแต่เราก็ใช้ไปเพื่อการศึกษาครับเออปุ๊บลากเข้ามาอ่า ปุ๊บมาซูมเข้ามาครับอ่าก็เป็นเป็นการกำหนดการเปลี่ยนฉากใน
โอ้โห
transition ปื๊ดเข้ามาครับถ้าอยากได้ title ลอยๆเอาไว้บางคนบอกเฮ้ยอยากได้วิดีโออยากได้ข้อความเอาไว้ตรงเมื่อสักครู่เราทำ welcome ไว้แล้วอ่าเช่นเราทำ
เป็นวงๆใช่ไหม
welcome ไว้แล้วตะกี้นี้เราเอามาลองไว้ตรงนี้ครับ
มาต่อ
พับอ่าวางต่อไว้ทีนี้ตำแหน่งที่มันอยู่อยู่ไม่ดีเลยนะ
อ่าไม่สวยไม่สวย
ไม่สวยงามนะครับเราเปลี่ยนแปลงที่อยู่มันก่อน เอา welcome มาวางไว้ข้างล่างเห็นไหมครับ
เอ อ
เป็นเป็นข้อความลอยมาฉาก title เนาะ
ก็ดีนะ
ดีฮะดีผมว่าดีมากแต่ว่าพูดงานรายละเอียดมันเยอะนะฮะแต่ตั้งใจจริงๆทำได้นะฮะอาจารย์ ปื๊ดนะเห็นไหมฮะ
เอฟเฟกต์มันเยอะอยู่
ปั๊บเปลี่ยนฉากสักพักนึงครับ welcome มาครับอ่าลอยมาอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ต้องมีการทำแบบออกไปนะฉากบนนะฮะ
อืม
ไหลไปมาพอถึงต่อมาปั๊บเป็นฉากล่างอ่าแล้วก็ใส่ชั้นไปแปะวางเอาไว้
ถ้ามีคนถามว่า ไม่เก่งเลยอ่ะทำไงเนี่ย
ถ้าไม่เก่งเลยทำยังไงง่ายนิดนึงครับ
มันยากมากเลยเนี่ย
เดี๋ยวยังไง เข้าไปที่ช่องครูจอร์จ
Premiere Pro
อาร์ ที ยู มีคลิปวิดีโอให้เรียนอีกเพียบเลยนะฮะแล้วพบกับอาจารย์จิรวัตรได้นะฮะในช่องอะไรครับอาจารย์
เออ โอเค อ่าช่องการศึกษานะครับจิรวัฒน์ตั้งบรรเจิญเนี่ยนะครับโอเคใน YouTube นะครับ
นะครับยังไงเดี๋ยววันนี้มาเปรียบเทียบให้ดู แต่ยังไม่จบอาจารย์ยังไม่ทัน Export เลย มันทำได้อีกเยอะมากเลยนะ
อ่า export มาที่ export มา
การ Export ครับ แล้วกดที่ Media ครับ Premiere Pro จะมีให้เลือกครับ
เยอะเลยนะ
เป็นแบบประเภทไหนเทคโนโลยีไหนนะฮะมีให้เลือกเยอะเลย
อ่า
พอเลือกเป็นที่ตัวนิยมครับ เอช สองหกสี่ นี่ฮะ อีกเพียบเลยครับ
อืมอืม
คุณจะเอาไปใช้ที่ไหนครับ ใช้บน YouTube ไหมนะฮะ ใช้บนวิดีโอทั่วไป ผมเลือกบน YouTube เนาะ ขนาด เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ฮะ Export ไปตามที่อยู่ต่างๆ
อืม
ทีนี้คุณภาพมันปรับได้ครับ ไม่ได้เพียงแค่ปรับได้เท่านี้นะฮะ ยังมีรายละเอียดอีกมากมายเลย เราสามารถทำคลิปวิดีโอนะครับที่ถ่ายจากมือถือ หรือถ่ายบนคลิปที่เรียกได้ว่าเก่าๆฮะ
อืม
ภาพเก่าๆ สมัยยุคคุณพ่อคุณแม่เราเนี้ย มันเล็กนะฮะ แต่มาทำ Premiere ให้มันใหญ่และมีคุณภาพได้เช่นกัน ความหลากหลายของ Premiere ถึงแม้จะเยอะก็จริงนะฮะ แต่การเรียนรู้ต้อง โอ้โห เอาใจใส่พอสมควรเลย
โอ้ดู export นะฮะ
อ่า นี่ครับ ตัว Export ครับ เห็นไหมฮะ
ขยายใหญ่ไหม
ขยายใหญ่หน่อยนะฮะ
ท่านผู้ชมดูนะฮะ
ขยายใหญ่เลยนะฮะ ปั๊บมาเลยฮะ เห็นไหมฮะ ข้อความก็จะมา
ก็แตกเหมือนกันนะแตกเหมือนกัน
อันนี้คือหน้าจอบน
โอ้แต่ใหญ่มาก
จอที่เราดูอยู่ตรงนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ พิกเซล
อ๋อ
อ่า แต่ไซส์ที่เรา Export มาคือ หนึ่งพันแปด พันสองร้อยแปดสิบพีไอ้ตัวทีเจ็ดร้อยยี่สิบ
มันจะเล็งนะครับวันนี้
พี หรือ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ พิกเซล มันเลยทำให้ภาพแตกครับอาจารย์
อืม
เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมที่ดูอยู่ครับ ต้องการเอาไปใช้บนจอ แอล ซี ดี ใหญ่ๆเลย Export ให้ถูกครับ
อืม
มีให้เลือกเขาเรียกว่า สี่ เค ครับ โอ้โห หนักเลยนะ
ต้องต้อง มีกล้องที่ดีนะเออ
แล้วถ้าอาจารย์จะไปฉายบน แอล อี ดี ตามข้างทางนะฮะ ตามถนนนะฮะ ตามไฮไฮวงไฮเวย์ พวกนั้นไซส์นะครับ เดี๋ยวนี้เขาถึงผลิตเทคโนโลยี แปด เค ออกมาอีกแล้วครับ
โอ้โห
นะครับ ตามกันให้ทันเลยนะเทคโนโลยีนะฮะ โอเคครับ ถ้ายังไงวันนี้นะครับ
โอเค
จบกันเท่านี้ประมาณนี้ก่อนได้รับความรู้เพียบเลย
ได้รับความรู้ดีๆนะครับกับครูจอร์จแล้วก็ผมจิรวัฒน์นะครับโอเค
ครับ นี่คือเนื้อหาเกี่ยวกับการเลือกนะครับ หรือว่าเปรียบเทียบให้ดูระหว่างมือถือแล้วก็ Premiere Pro ถ้าไงติดตามคลิปการใช้
อ่า
Premiere Pro นะครับ ในช่องครูจอร์จ อาร์ ที ยู นะครับ ได้อีกเยอะแยะมากมาย
โอเค
วันนี้ขอบคุณอาจารย์มากครับผมถ้าไงเดี๋ยวเจอกันนะฮะในคลิปหน้าครับ
โอเคครับ ยินดีครับ ครับผมสวัสดีครับ